ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ t.n club ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ถ้าเสียงเบาไปก็ต้องขออภัยนะพอดีลืมเอาไมค์มานะครับ ก็ช่วงนี้ก็ห่างหายไปนานเนาะก็ไปธุระต่างจังหวัดมาเกือบครึ่งเดือนเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ยังมาตอบคำถามให้เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับมือใหม่เนาะ ที่ถามกันเข้ามานะครับ ก็เขาถามว่า ชื่อภาษาอังกฤษนะ ผมจำไม่ได้นะ ผมอ่านไม่เก่งนะครับ ก็เขาถามว่าลำ เบอร์สอง สั้นกับยาวเล่นยังไง เล่นแบบไหนดีกว่านะครับ แล้วก็ถามว่าลำเบอร์สองไม่ใส่ครอบได้ไหม แล้วก็ มันมีแบบโตๆไหมที่ว่าสามารถเข้าโหลดได้เลยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องลำเบอร์สองเนาะเรื่องลำสั้นลำยาวลำทองเหลืองลำเหล็กนะครับสำหรับมือใหม่เนาะ ถ้าคนเก่าๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรื่องลำนะครับก็คือถามว่าลำสั้นกับลำยาวอย่างไหนมันดีกว่ากัน ถ้าเอาความแม่นกับระยะทำการนะครับ ยังไงความยาวลำยาวมันก็ได้เปรียบลำสั้นนะครับ เพราะอะไร เพราะลำยาวนะครับ มันสามารถทำความเร็วได้เยอะกว่าลำสั้นนะครับ ลำยิ่งสั้นความเร็วยิ่งลดนะครับ เท่าที่ผมลองมานะ เท่าที่ผมลองมานะครับ ก็ จะอธิบายยังไง อย่างสมมติเราเล่นลมที่พันแปดนะครับ ถ้าเราใช้ลำยาวที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ มันก็ สามารถทำความเร็วได้ แปดร้อยถึงเก้าร้อยนะครับ ในในในแรงดันที่เล็กตัดพันแปดนะครับ แต่พอถ้าเราตัดสั้น อย่าง ยี่สิบสี่ นิ้วก็ตัดครึ่งนึงก็จะเหลือ สิบสอง นิ้วนะครับ พอเราใช้แรงดันที่เท่ากันนะครับ ความเร็วมันจะตกนะครับ ความเร็วมันจะหายเนาะ มันเหมือน มันเหมือนว่าลูกมันหมุนไปมัน มันเหมือนรันเวย์สั้นนะครับ มันปุ๊บมันก็หลุดไป มันทำให้ มันทำให้ยังเร่งเร่งกำลังไม่สุดนะครับ มันก็ หลุดจากลำไปก่อน พอหลุดจากลำปุ๊บไอ้ลมที่พันแปดเนี่ยที่มันเคยดัน ลำยาวๆได้แปดเก้าร้อยเนี่ย พอมันมาเจอลำสั้นปุ๊บ พอมันหลุดรันเวย์ปุ๊บมันก็กลายเป็น ลมทิ้งนะครับ ก็คือลำพอลูกมันหลุดลำไปแล้วลมก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ ก็ เท่าที่ผมลองนะครับ ก็ความเร็วอยู่ที่เล็กพันแปดเนาะก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยนะ น่าจะลำสิบสองนิ้วน่าจะอยู่ที่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบห้านี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ของคนอื่นอาจไม่เป๊ะเท่ากับของผมนะครับ อันนี้ลองจากจากที่ตัวของผมเนาะจากเท่าที่เคย ทดลองมานะครับ เพราะฉะนั้น ลำยาวยังไงก็ได้เปรียบนะครับ แต่ทำไมเขาถึงเล่นลำสั้นกัน ก็คือ ลำสั้นเนี่ย ส่วนมากมันจะอยู่ในพวกทำสายเป้นะ ก็คือเขาจะทำเป็นทรง เอ็ม สี่ ก็คือพับเพื่อใส่กระเป๋าเป้ แขวนไปตรงไหนก็ได้นะครับ เขาก็เลยนิยมลำสั้นกัน แต่ถ้าเล่นลำสั้นเขาก็ต้อง ทำใจเรื่องความแม่นยำมันจะสู้ลำยาวไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น แล้วก็วิธีการจูนนะครับลำปรับจูนอะลำยาวมันจะจูนปรับจูนง่ายกว่าลำสั้นนะครับลำสั้นมันก็มีทั้งเรื่องลมเกิน ทั้งเรื่องเล็กเรื่องอะไรหลายอย่างนะครับ ถ้าลำสั้นนะก็คือมันจะแต่งยากกว่าลำยาวนิดนึง ก็คือ ก็คือเพราะฉะนั้นนะก็สรุปก็คือลำยาว ยังไงก็ดีกว่าลำสั้นนะครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่ง ลำเบอร์สองไม่ใส่ครอบได้ไหม ถ้าเป็นลำทองเหลืองนะครับ มันต้องใส่ครอบเนาะเพราะว่าลำทองเหลืองในประเทศไทยเนี่ยมันจะมีโตสุดก็แปดมิลนะ ก็คือมัน ระยะเข้าโหลดของส่วนมากเท่าที่ผมเจอนะ เล็กสุดก็คือ สิบเอ็ดจุดเจ็ด มิลนะครับ ซึ่งลำทองเหลืองมันเอาไปใส่มันก็ใส่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีครอบเนาะก็คือเขาก็ต้องใส่ครอบไว้ หรือถ้า เราไม่ใส่ครอบลำเราก็ต้องกึงตรงเข้าโหลดแล้วเพื่อเอาลำทองเหลืองไปใส่นะครับ มันถึงจะใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นลำเหล็กนะครับ เป็นลำเหล็กมันก็ เท่าที่ผม ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะโตอยู่ที่สิบสี่มิลนะ ก็คือระยะลำมันสิบสี่มิลก็คือแล้วก็ระยะเข้าโหลดของแต่ละค่ายมันก็ไม่เท่ากันเนาะก็มีเล็กสุด สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็สิบสองมิลแล้วก็สิบสี่มิลก็คือถ้าเป็นลำเหล็กก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ก็คือไม่ต้องมีครอบลำอีกแล้ว เพราะฉะนั้นที่ถามมาว่า ลำเบอร์สองไม่ต้องใช้ครอบลำได้ไหมก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็นลำเหล็ก แต่ถ้าเป็นลำทองเหลืองต้องมีครอบนะครับ ทุกค่ายนะครับ ไม่งั้นมันใส่ไม่ได้เนาะ ก็ ลำเหล็กก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะมีลำสั้นลำยาว ก็ถ้า ถ้าเราเน้นระยะไกลก็เน้นเล่นยาวไว้ก่อนเนาะแต่ แต่ถ้ามันเป็นลำสั้น ส่วนมากมันจะเป็น เอ็ม สี่ เนาะแต่ถ้าเรา เราอยากเล่นลำยาว แต่อยากให้ทรงมันสั้นนะครับ มันก็จะมีทรงพวกบูพับทรงพวก เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ก็คือลำมันจะไปอยู่ข้างหลังเลย มันจะลำมันไปถึงแก้มเราเลย ถ้าเป็น เอ็ม สี่ มันก็ มันก็จะอยู่ช่วงกลางๆเนาะท้ายมันก็จะมาชนไหล่เรา แต่ถ้าเป็นพวก เอฟ เอ็กซ์ เป็นบูพับ ก็คือชุดลำมันจะมาอยู่เกือบท้ายเลย ก็ทำให้ ทำให้ลำมันยาวได้เปรียบพวก เอ็ม สี่ นะ ในในขนาดรูปร่างรูปทรงที่มันเท่ากันนะ สมมุติว่ามันยาวประมาณนี้เท่ากัน เอ็ม สี่ มันก็จะเสียพื้นที่ท้ายไปแล้วเกือบครึ่งนะครับ ก็ที่เหลือก็จะเป็นลำเนาะ มันก็จะเล่นได้สั้น แต่ถ้าเป็น เอฟ เอ็กซ์ หรือ Bullpup นะครับ ในขนาดที่ทรงตัวมันยาวเท่ากับ เอ็ม สี่ นะครับ แต่ว่าลำมันยาวกว่าเกือบเท่าตัวนะครับ ก็คือลำมันมาถึงเกือบท้ายเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเล่น ก็ ก็ดูทรงเนาะ อย่างพวกท้ายไม้ เอ็ม สี่ เนี่ยส่วนมากจะเป็น ลำอยู่หน้านะ ข้างท้ายมันก็จะเป็นท้ายไม้บ้าง เป็น เอ็ม สี่ บ้างก็แล้วแต่เนาะ ก็คือลำมันจะอยู่นี้ แต่ถ้าเป็นพวก เอฟ เอ็กซ์ เป็น Bullpup เนี่ยมันจะได้เปรียบตรงนี้มากเลย ส่วนทรงมันก็จะสั้นลงนะครับ แล้วก็ ระยะทำการมันก็จะไกลกว่าพวก เอ็ม สี่ ใน ในขนาดที่มันเท่ากันนะ ไม่ใช่ว่าถ้า ไม่ใช่ว่า เอ็ม สี่ มันทำไม่ได้เท่า เอฟ เอ็กซ์ นะก็คือ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยมันได้เปรียบตรงที่ช่วงตัวมันเท่ากันแต่ลำมันยาว ลำมันยาวกว่าเกือบครึ่งนะครับแต่ถ้าจะเอาให้เทียบกันเนี่ยก็คือ เอ็ม สี่ มันก็ต้องขยับลำยาวไปก็ซึ่งพอเราขยับลำยาวไปปุ๊บมันก็กลายเป็น ช่วงตัวมันก็ยาวกว่า เอฟ เอ็กซ์ นะครับมันก็ทำให้ไม่สวยนะส่วนมาก ส่วนมากถ้าเขาเล่น เอ็ม สี่ กัน ก็ส่วนมากจะเป็นลำสั้นนะครับแต่ถ้าเป็นบูพับส่วนมากก็จะเป็นลำยาวนะครับก็คือ ขึ้นอยู่กับรูปรูปทรงที่เราทำนะก็สรุปนะครับสรุปของพี่ที่ถามมานะครับว่า ว่า ลำสั้นกับลำยาวแบบไหนดีกว่าก็คือลำยาวดีกว่าแน่นอนนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องใส่ครอบลำได้ไหมก็คือได้นะครับเป็นลำเหล็กเนาะอันนี้คือสรุปให้ฟังเนาะก็โอเคนะครับเดี๋ยวคำถามที่เหลือเดี๋ยวผมไปไล่ตอบ ในคอมเมนต์ให้นะครับก็ ก็ถ้ามีปัญหาติดขัดตรงไหนก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับคลิปอาจจะติดติดขัดขัด ดูไม่สวยงามเท่าไหร่นะก็คือผมตัดต่อไม่เป็นนะตามถ่ายถ่ายแล้วก็ลงเลย ถ้าเสียงมันเบาไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ติดขัดปัญหาตรงไหนสอบถามมาได้เหมือนเดิมครับ โอเคครับไปแล้วครับ